เพลงมีแต่พูดสยองขวัญทั้งนั้นเลยเปิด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  ปิดปิดปิด ปิดปิดปิด
แม่เดินไปไอ้ตรงที่มันมีทางสีเหลืองนี่
เราดิเลย เมียวครั้งนั้นอะตอนเนี้ยไหวละ
วิ่งตามกูไม่ทัน
มีตา
X H G C Canal cinco, al servicio de la comunidad.
ไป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  ไปไปไป
นี่ตา
โอ้ฮัลโหลเนี่ยเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งจุดหก
โอ้รีบรีบยังไงบ้างรีบรีบโอ้รีบขอบคุณสำหรับการติดตามโอ้หลังหน่อยพี่โอ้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 
เกิดปุ๊บมาปั๊บจริง
พี่ได้ถึงกี่ทุ่มครับไม่แน่ใจเหมือนกันครับเจเจ
Getting dirty is funner than fun.
Fun and games. The Heffalump is all the grass.
Are we planning another ambush?
We're hiding. How will we know when it's safe?
เมกะโตกาได้ทุกา เอ้ย私のโจงน้ำ
แม่ง
อะไรติดอะไร
ให้กูไปได้ใช่ไหม กูขอตัวไปก่อนนะขอร้อง ไปไป
โอ้โอ้มาตามมาเต็มเลยอ่ะ
ตามมาเต็มเลย
ไปไปไป สอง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 สี่สามโอ้
ไปทางนี้อ่ะ
ไปได้ไปได้
เออไปดิเออนี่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 ไปเลยไปเลย เฮ้ยเฮ้ยปลอดภัยใช่ไหมไปไปไป
ปลอดภัยเว้ย
เปิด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 ท่อดู